ลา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  อันหนึ่งสองสาม สี่
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องฉันมีความสุขจังเลยเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆค่ะฉันมีความสุขจังเลย นกกาเหว่าบนต้นไม้ ร้องเว้าเว้าตอนเช้าทุกวันนกตัวอื่นๆตัวเล็กๆตัวน้อยส่งเสียงเจ้ยแจ้ว เหมือนขานรับเสียงนกกาเหว่า นะคะฉันมีความสุขจังเลยบางวันฝนตกเสียงน้ำฝนเปาะแปะเปาะแปะอยู่บนหลังคาพื้นดินชุ่มฉ่ำและมีกลิ่นหอมไอดินระเหยขึ้นมาหอมจังเลย ต้นไม้ใบหญ้าเปียกแฉะสายก้านไปมาเหมือนขอบคุณเทวดาที่ให้น้ำอีกครั้ง ฉันมีความสุขจังเลยดอกเล็บมือนางข้างรั้วออกดอกเต็มต้น มีหนอนที่แม่บอกให้เรียกว่าบุ้ง คลานอยู่เต็มและเล็มกินใบไม้เล็บมือนางที่มันคิดว่าอร่อยที่สุด หนอนสีสวยๆสีดำๆก็มี เป็นจุดสีเหลืองๆก็มีแม่บอกว่ามันจะกลายเป็นผีเสื้อมันเป็นไปได้อย่างไรหนอ ฉันมีความสุขจังเลยได้กินอาหารและผลไม้อร่อยๆแม่บอกว่าไข่มีประโยชน์และอร่อยด้วย ฉันได้กินไข่ทุกวันวันนี้มีไข่ต้มพรุ่งนี้ไข่ดาวอีกวันไข่เจียวและบางทีเป็นไข่ตุ๋นแล้วยังมีชื่อแปลกๆเรียกอีกด้วยนะคือไข่ลูกเขยลูกเขยมันเป็นยังไงกันนะ ฉันมีความสุขจังเลยได้เล่นกับเพื่อนๆได้กระโดดได้วิ่งเขย่งได้ห้อยโหนกับเพื่อนมีทั้งเพื่อนผู้หญิงและเพื่อนผู้ชาย มีทั้งเพื่อนตัวเล็กและเพื่อนตัวโตมีทั้งเพื่อนผมยาวและเพื่อนผมสั้นเพื่อนเพื่อนคุยสนุกเราหัวเราะด้วยกันอย่างมีความสุขทุกวัน บางทีบางคนล้ม แล้วร้องไห้เราก็ช่วยไปปลอบโยนเขา ฉันมีความสุขจังเลยในทุกๆวันได้กอดพ่อกอดแม่กอดคนที่เรารักเวลาแม่กอดพ่อกอดคนที่เรารักกอดเราเราจะรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจ เวลาเรากอดเขาเราก็สบายใจเหมือนกันนะ เวลาเรากอดหมอนกอดผ้าห่มกอดตุ๊กตากอดของเล่นเราก็ชอบเหมือนกันนะ กอดพ่อกอดแม่สบายที่สุดฉันมีความสุขจังเลยนะคะการให้ความรักให้ความสุขกับคนรอบข้างเป็นสิ่งที่ดีนะคะเด็กๆทำให้คนรอบข้างเรามีความสุขนะคะวิธีที่จะทำให้คนรอบข้างเรามีความสุขง่ายๆเลยนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆตื่นขึ้นมาเด็กๆยิ้มนะคะเด็กๆยิ้มให้กับคุณพ่อคุณแม่คนรอบข้างทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเด็กๆตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเด็กๆยิ้มเลยนะคะยิ้มให้กับคนรอบข้างนะคะ เจอหน้าใครเราก็ยิ้ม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 เด็กๆไหนลองยิ้มสิคะยิ้มค่ะ ฉันมีความสุขจังเลยคราวหน้านะคะเดี๋ยวคุณอาจะเล่านิทานเรื่องใหม่ให้ฟังอีกนะคะวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ โอเค